สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนุกอีกแล้วนะคะ ในรายการทำกินกันนะคะ วันนี้นุกก็จะมีเมนูของคาวค่ะ นั่นก็คือ ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ เมนูที่นุกทำวันนี้จะใช้พริกแห้งในการทำนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมก็ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ 1. พริกแห้ง 2. ไข่ไก่ 3. หอมหัวใหญ่ 4. ผงปรุงรส 5. ซีอิ๊วขาว 6. ซอสหอยนางรม และ 7. น้ำมันพืชค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ 1. เทน้ำมันพืชใส่ในหม้อค่ะ เมื่อน้ำมันพืชเริ่มร้อนให้ใส่พริกลงไป เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่เสร็จแล้วให้ใส่ไข่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนไข่ให้เข้ากับพริกนะคะ คนจนไข่เซ็ตตัวจับกันเป็นก้อนค่ะ เมื่อไข่เริ่มสุกให้ใส่ฟักทองลงไป เสร็จแล้วก็คนให้ไข่กับฟักทองให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะรอสักพักหนึ่งให้ฟักทองเริ่มสุกค่ะ ขั้นตอนนี้สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ นิดหน่อยค่ะ เพื่อทำให้ฟักทองสุกเร็วค่ะ เมื่อฟักทองเริ่มสุกให้ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้ผงปรุงรสเข้ากับฟักทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนต่อมาเราจะใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่เสร็จแล้วจะคนหอมหัวใหญ่ให้พอสุกนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ หอมหัวใหญ่ก็เริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ซอสหอยนางรมลงไปประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันสักพักนะคะ เราก็จะคนสักพักหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ และสุกดีค่ะ เมื่อทั้งหมดสุกแล้วเราก็มาเทใส่จานนะคะ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองทำตามกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ เราใช้วัตถุดิบเท่าที่เรามีในตู้เย็นนะคะ ถ้าชอบคลิปนุกอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้นุกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ในรายการทำกินกันค่ะ วันนี้นุกขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย